เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หน่วยงานต่างๆได้ร่วมกันจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งรวมทั้งสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงาน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ก็ได้จัดนิทรรศการ เก้าต่อเก้า ทำต่อความดี ทำดีตามพ่อ
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ก็มีการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรตินะครับ ก็มีหลายหน่วยงานครับสิบเอ็ด หน่วยงานด้วยกันสำนักงานกปรก็เป็นหนึ่งในนั้นที่มาร่วมดำเนินงานในครั้งนี้นะครับสำนักงานกปรได้ร่วมกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาทั้งหกแห่งนะครับ นำ ผลสำเร็จของแต่ละศูนย์มาแสดงนะครับว่าแต่ละศูนย์เนี่ยมีผลสำเร็จในเรื่องใดบ้างนะครับ เช่นห้องไคล้เนี่ยก็เรื่องของการพัฒนาต้นน้ำลำธารนะครับ เรื่องของเขาหินซ้อนเนี่ยก็เรื่องของการปรับปรุงบำรุงดินนะครับ แก้ปัญหาการชะร้างนะฮะแล้วก็พัฒนาด้านการเกษตร ที่กุนทองก็เป็นเรื่องของการแก้ปัญหาดินเปรี้ยวนะครับ อ่าวคุ้งกระเบนเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาทรัพยากรชายฝั่งนะครับ ก็ถ้าอยากจะมาดูความสำเร็จของการพัฒนาตามแนวพระราชดำริตามศูนย์ศึกษาต่างๆเนี่ยก็ขอเชิญชวนนะครับมาชมด้วยกันได้นะครับ
ในงานนิทรรศการครั้งนี้ ทางสำนักงานกปรได้จำลองศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งเปรียบเสมือนพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต ผ่านภาพสามมิติ พร้อมกับผลงานที่จับต้องได้จริง นิทรรศการเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะเปิดให้ชมถึงวันที่ สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ บริเวณสนามเสือป่า พระราชวังดุสิต
ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อ ไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุก ร้องหอมกายใจ ขอฝ่าฟัน ของภัยด้วยใจทนง